กว่าจะเจอเจอง่ายขึ้น ถ้าเราวิ่งมาไม่เจอวะ
จากกรณีที่ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล หรือศรชลจังหวัดชลบุรี และศูนย์ควบคุมความมั่นคงทางเรือ หรือสคท.จังหวัดชลบุรี ได้รับแจ้งว่าลูกเรือประมงสิริสมพงษ์เก้า จำนวนสี่คน สูญหายจากการถูกคลื่นลมพายุฝนซัดจมทะเล ระยะประมาณหนึ่งไมล์จากเกาะกลึงบาดาล หรือหมู่เกาะไผ่ ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เมื่อเวลา สามนาฬิกาของวันที่ หก พฤษภาคมก่อนได้ประสานและสั่งการให้ศรชล สคท.ชลบุรี สยก.ศรชลภาคหนึ่ง ตำรวจน้ำศรีราชา ศูนย์ควบคุมการจราจรและความปลอดภัยทางทะเล เขตท่าเรือศรีราชา หน่วยปราบปรามประมงทะเลชลบุรี ประสานและกระจายข่าวให้กลุ่มผู้ประกอบการประมงรับทราบ เพื่อช่วยค้นหาและให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนโดยสามารถช่วยเหลือนายธนาเทพ มิ่งมีชัย อายุ ห้าสิบสอง ปี ใต้กงเรือ และนายธนกร แพงพาลี อายุ สิบเจ็ด ปี ลูกเรือที่ลอยคอ นำขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย ที่ท่าเรือสะพานปลานาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี เพื่อตรวจร่างกาย ส่วนนายพีรยุทธ์ สอนใจ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ได้มีการพบศพเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกา ของวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ร่างนายสมศักดิ์ ศรีธีรประเสริฐ อีกหนึ่งลูกเรือที่สูญหาย ยังไม่พบร่างแต่อย่างใดนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ เก้า พฤษภาคม ร้อยตำรวจเอกพัฒนานันท์สมนวล รองสารวัตรสอบสวนสภ.สัตหีบ ได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ภัยทางทะเล มูลนิธิสว่างโรจนธรรมสถาน สัตหีบ ว่าพบศพลอยน้ำ บริเวณใกล้เคียงจุดเรือจม ข้างเกาะลิ้น ห่างจากชายฝั่งตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ไมล์ทะเล จึงได้ทำการเก็บกู้ขึ้นฝั่ง เพื่อตรวจสอบ โดยนายธนาเทพมิ่งมีชัย ไต่เรือประมง ได้ยืนยันว่าเป็นร่างของนายสมศักดิ์ ศรีธีรประเสริฐ อายุ หกสิบ ปี ลูกเรือที่ยังสูญหายไป จึงได้นำร่างส่งชันสูตรยังโรงพยาบาลสัตหีบ กมสิบ เพื่อหาสาเหตุการตายที่แน่ชัด ก่อนมอบร่างให้ญาติรับไปดำเนินพิธีทางศาสนาต่อไป โดยศรชลภาคหนึ่งและทรภาคหนึ่งรวมทั้งเรือประมงในพื้นที่ตลอดจนเรือจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องจึงได้ยุติและยกเลิกภารกิจการค้นหาลูกเรือประมงที่สูญหายแล้ว จากการสอบถามนายธนาเทพ มิ่งมีชัย ไตเรือ ทราบว่าสาเหตุที่เรือจม เนื่องจากในช่วงเวลาประมาณ สามนาฬิกาของวันที่ หก พฤษภาคม มีฝนตกและมีพายุงวงช้างเกิดขึ้นอย่างรุนแรง ทำให้เรือพลิกคว่ำและจมลง ตนและลูกเรือต่างหนีเอาชีวิตรอด จนกระทั่งเวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาที มีเรือประมงผ่านมาช่วยไว้ได้อย่างหวุดหวิด โดยนายธนกรแพงพาลี อายุ สิบเจ็ด ปี ลูกเรือและตนเองได้ใช้ถังน้ำมันช่วยพยุงตัวจึงรอดมาได้ ส่วนลูกเรืออีกสองคนที่สูญหาย คือนายพีรยุทธ์สอนใจ ซึ่งพบศพไปแล้วก่อนหน้านี้ และในวันนี้ได้มาพบศพนายสมศักดิ์ศรีธีรประเสริฐ อายุ หกสิบ ปี ลูกเรืออีกคนที่สูญหายไปดังกล่าว
เหนือตะวันออกลิ้นครับ ประมาณห่างจากลิ้นประมาณสองไมล์
ห่างจากฝั่งประมาณกี่ไมล์ครับ
ห่างจากฝั่งนี่ประมาณเท่าไหร่สิบแปดไมล์มั้ง น่าจะได้นะสิบแปดไมล์อ่ะห่างจากฝั่งอ่ะ แต่ห่างห่างจากเหนือตะวันออกลิ้นก็ประมาณสองไมล์ แนวแนวสีกองใหม่
ครับเสียชีวิตมาประมาณกี่วันครับ
ทีนี้มันที่ว่าโดนมรสุมคืนแรกมั้ง คืนแรกก็คืนที่สองนี่แหละ